ครอบครัวที่บ้านคุณแม่อะไรเขาไม่ไม่อยากให้ทำเขากลัวแบบเป็นเหมือนในข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเทคนิคการวางยาบางคนก็แบบหลับไม่ตื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือเสียชีวิตคนต้องถามแน่เลยว่าห้าร้อยเจ็บไหมเหมือนรถสิบล้อทับไหม เสริมหน้าอกปรับโหงวเฮ้งรับทรัพย์ปังๆเป็นยังไง มาดูกันนะครับบอกเลยว่าคุณผู้หญิงคนสวยคนนี้เนี่ยเป็นคนไข้หมอเอง แล้วก็เธอก็มาทำเสริมหน้าอกนะครับ หลังจากผ่าตัดเสริมไปแล้วเธอบอกว่าแบบ หน้าอกที่ได้มาเนี่ยคือรับทรัพย์มากๆและที่สำคัญกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ หลังจากผ่าตัดเสริมหน้าอกเสร็จ แฟนที่คบอยู่เนี่ยซึ่งเป็นต่างชาติเนาะ ขอแต่งงานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม มันจะปังขนาดไหนทำหน้าอกเสร็จแฟนขอแต่งงานแล้วนี่ทำนานไหม
ทำมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วค่ะใช่ค่ะ
เดือนเดียวเองเดือนกว่าๆเองใช่ไหม
ค่ะ
นะครับน้องสกายนะครับ น้องสกายตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะครับ
ยี่สิบแปดค่ะ
ยี่สิบแปด เล่าให้หมอฟังได้ไหมว่าตอนแรกตัดสินใจยังไงนะทำไปทำมายังไงถึงตัดสินใจมาเสริมหน้าอก
ตอนแรกก็ search ใน Facebook แล้วก็เห็นเห็นเห็นหมอมาเมื่อสองปีที่แล้วอะค่ะตอนช่วงสองพันยี่สิบหนูเห็นโฆษณาตามแบบป้ายแล้วก็หนูก็แบบเออรู้สึกแบบเออสะดุดมันเป็นหมอที่แบบอยากทำด้วยเพราะว่าหนูก็ดูมาหลายๆที่แล้วแล้วก็เห็นรีวิวค่ะ
อ่าฮะ สองปีเลยเหรอ อ่าฮะ อืมฮึ ก็มีคลินิกตั้งหลายที่นี่ในภูเก็ตที่ทำอ่ะที่ทำได้เสริมหน้าอกไม่ใช่มีแต่ของหมออย่างเดียวนะ
แล้ว หนู ค่ะหนูหนูเห็นแบบรีวิวอะค่ะ
อ่ามาดูในรีวิว
พี่ๆใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างอยู่ในภูเก็ตด้วย
อืม แล้วมีเพื่อนที่ทำที่นี่รู้จักไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่รู้จักใครเลยแต่ว่าดูจากรีวิว
ใช่ค่ะ
ทำไมรีวิวมันแตกต่างที่อื่นยังไงครับ
หนูคิดว่าแบบคุณหมอเวลาคุณหมอพูดอะ <laughs> แบบดูแบบน่าไว้ใจ
อ๋อนึกว่าดูอะไรหัวพูดมันดูตลกดูขำขันดูน่า <laughs> ดู เอ๊ะเอ๊ะ
ค่ะดูน่าเชื่อถือคลินิกแบบน่าเชื่อถือ
ดู น่าไว้ใจด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็คุณหมอก็เป็นแพทย์ศิริราช
อืม อ๋อเป็นแพทย์ศิริ
เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
โอ้นี่ถ้าไม่จบศิริราชนี่แย่เลยนะเนี่ย
<laughs> เกียรตินิยมอันดับหนึ่งหนูก็เลยแบบ
โอเคขอบคุณมากครับ
ไว้ใจ ค่ะ
ก็ตัดสินใจว่าเสริมหน้าอกอยากทำมานานหรือยัง
อยากทำมานานแล้วค่ะ
สักกี่ปีแล้วก่อนนั้นเนี่ยที่คิดอยากทำมา
ต้องคิดอยากทำตอนอายุยี่สิบสี่ค่ะ
ก็คือสี่ปีแล้วที่อยากผ่าตัดเสริมหน้าอกแล้วทำไมถึงเพิ่งมาเอาตอนเนี้ยที่
ใช่ค่ะ รู้สึกพร้อมค่ะพร้อมแบบอยากทำแล้วก็ครอบครัวที่บ้านคุณแม่อะไรก็อนุญาตเพราะตอนช่วงนั้นเขาไม่ไม่อยากให้ทำเขากลัวแบบเป็นเหมือนในข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูหนูเห็นในข่าวก็คือเทคนิคการวางยา
อืม
แบบบางคนก็แบบหลับไม่ตื่นเลยค่ะอาจจะเป็นเพราะสุขภาพไม่พร้อมบางคลินิกก็อาจจะแบบตรวจไม่ละเอียด
อืม อืม
เหมือนหมอก็คือตรวจละเอียดมากตอนหนูมาตรวจเลือดอะค่ะไขมันในเลือดสูง
อืม ครับ สูงเยอะเลย
ใช่ค่ะแล้วก็หมอไม่ทำให้หมอ่ก็เลยให้ปรับเปลี่ยนการกินแล้วก็ให้ให้ยามาปรับ
ใช
ไขมันค่ะ
ครับ คือถ้าเราไปบางที่เนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ตรวจนะหรือบางที่ไม่ตรวจอะไรเลย หรือบางที่ก็ตรวจแค่ว่าเป็น เอช ไอ วี หรือเปล่าแล้วก็ผ่าตัดแต่ของเราไม่ได้ตรวจแค่นั้น
ค่ะ
ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจด้วยตรวจเลือดทุกอ่ย่างอย่างละเอียดว่าเราพร้อมไหมมีปัญหาอะไรแก้ไขซะก่อนมันถึงปลอดภัยไง
ใช ค่ะ
ถูกไหมแล้วก็เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าเรามีโรคประจำตัวอะไรซ่อนอยู่ดูเดินมาเหมือนจะแข็งแรงแต่จริงอาจจะมีโรคบางโรคซ่อนอยู่
ค่ะ
แล้วเกิดการผ่าตัดเกิดเป็นความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น ก็อย่างที่บอกอ่ะอาจจะนอนไม่ตื่นก็ได้
ใช่ค่ะ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ความปลอดภัยมาอันดับหนึ่งนั่นคือสิ่งที่หมอยึดมั่นอยู่ตลอดเพราะฉะนั้น แต่หมอชอบมากที่สุดตรงที่แบบ แฟนขอแต่งงานนี่แหละ ดูแบบ happy มากเลยชีวิตแบบ
เหมือนคุณหมอแบบเสริมแบบโหงวเฮ้งให้
อืม อืมเพราะว่าโหเองโหเองหน้าอกที่แบบ รับทรัพย์เนี่ยคือหนึ่งต้องมีเนินอกครับสองคือหน้าอกต้องชิด
อืม
ถ้าหน้าอกไม่ชิดเนี่ยมันเป็นทางไหลให้ทรัพย์มันไหลออกหมด
อืม
ถ้าเนินอกที่มันมันแฟบเนี่ย เขาบอกว่าชีวิตจะไม่อุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าคนที่มีเนินอกแล้วก็ร่องอกชิดเนี่ยหนึ่งคือชีวิตจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยโภคทรัพย์
อืม
นี่คำว่าโภคทรัพย์มันไม่ได้หมายถึงแต่เงินอย่างเดียวมันหมายถึงทั้งทรัพย์สินเงินทอง
ค่ะ
ทรัพย์สินก็ที่ดินเลยทุกอย่างที่เป็นทรัพย์สินรถราเนี่ยนั่นคือทรัพย์สินโภคทรัพย์ทั้งหมด นะครับส่วนถ้าหน้าอกที่ทำแล้วแล้วมันห่างเกินไปมันเป็นทางให้ทรัพย์ไหลออก อ่าเพราะฉะนั้นมันก็ต้องชิดแล้วก็ชิดไหม
อืม คิดค่ะชอบมากอืม
อ่าชิดชิดสวยแล้วก็มีเนินสวยเลยใช่ไหมครับนั่นแหละหมอปรับโหงวเฮ้งให้ด้วยนะครับเรื่องหน้าเรื่องหน้าอกรับทรัพย์
ค่ะ
อืมแต่หมอว่าที่ที่หลักๆเลยเนี่ยคือได้ข่าวว่าแฟนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะแฟนคลั่งรักมากเลยหลังจากทำ
ค่ะเขาชอบมากเลยเขาแบบ
อืม อืม
เขาชอบ <laughs> เขา
เออก็ชอบมาก
ใช่ค่ะ
อืมชอบนี้แบบแค่ชอบหรือว่า มีคำไหนที่มานิยามความ
เขาแบบเขาดูห่วงมากขึ้น
อืม
เขาแบบเขาเวลาไปไหนอะไรเงี้ยคนมองเขาก็จะรู้สึกแบบภูมิใจ
อืมฮึ
ภูมิใจว่าเออแฟนเราสวยเขาดูดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ครับ และได้ข่าวว่าเมื่อกี้พูดกันก่อนที่จะมามามาถ่ายอะไรนะแฟนบอกว่าอะไรสักสักอย่างสักปีหนึ่งอะไรนะเมื่อกี้ที่บอกหมอ
แฟนบอกหนึ่งอ๋อแฟนบอกว่าให้พักงานแบบหนึ่งปี
ฉันหลังช่วงหนึ่งปีนี้ฉันเลี้ยงเอง
แล้ว ใช่ก็เขาแบบอยากให้เราแบบมีความสุข
คิดดูแล้วกันครับว่าทำหน้าอกเสร็จแฟนขอแต่งงานทำหน้าอกเสร็จแฟนบอกพักไปเลยหนึ่งปี แบบเนี้ยก็ไม่ใช่เรียกว่าชอบแต่เขาเรียกว่าคลั่งรักตะมุตะมิ
<laughs>
ใช่ไหมครับโอ้มันชีวิตอะไรมันจะดีขนาดนี้
ค่ะ
ตอนนั้นน้องอ่าที่น้องสกาย บอกมาว่าอยากได้ไซส์ไหน
ตอนนั้นหนูบอกพี่เขาว่าหนูอยากได้สักสี่ร้อย ใช่ค่ะ
ขอแค่สี่ร้อย
ใช่เพราะว่าตอนแรกหนูคิดว่าสี่ร้อยมันน่าจะใหญ่
อ่า น่าจะใหญ่
ใหญ่แบบพอดีตัวแล้ว
อ่าฮะ
แล้วก็พอมาเช็ควัดฐานแล้วก็พอเข้าไปคุยกับหมอหมอก็ประเมินให้หมอก็จะบอกเป็นไซส์แล้วว่าอยาก
แล้ว อืม
มันจะมีระดับหนึ่งก็คือแบบใส่อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
สวย
อยู่บ้านก็แบบดูดีแบบพอดีตัวแล้วจะหนูเลือกลำดับสาม
อืม แบบที่สามคือ
ใส่บิกินี่ได้
อ่าสกิปปี้เกาะอกสายเดียวแล้วสวย
แล้วมันดูเห็นชัด
อ่าฮะชัด
กว่า สี่ร้อยซีซี
อ่าฮะ
ค่ะ
แล้วสุดสุดท้ายทำไซส์ไหน
คุณหมอบอกว่าถ้าเป็นน้องสาวหมอคุณหมอจะให้ห้าร้อยซีซีหนูก็เลยแบบโอเคเลยไม่ไม่ไม่ต้องคิดมากเลย
อยากเป็นน้องสาวหมอ
<laughs>
คืออย่างเงี้ยครับเพราะการผ่าตัดเสริมหน้าอก ยิ่งไซส์ใหญ่ยิ่งทำยาก น้องสกายคิดว่าจริงไหม
จริงค่ะเพราะว่าซิลิโคนหนูใหญ่มาก
อืม ยิ่งไซส์ที่มันดูชัดเจนขึ้นมันหนึ่งคือทำยากขึ้น
ค่ะ
เวลาที่ต้องใช้ในห้องผ่าตัดก็นานขึ้น ยาที่ต้องใช้ในการผ่าตัดก็มากขึ้น แล้วก็ชั่วโมงผ่าตัดนานขึ้น
ค่ะ
ต้นทุนในการผ่าตัด มันสูงกว่าแต่เวลาเราคิดราคาเราคิดเท่ากันนั่นหมายความว่าไงกำไรลดลง
อืม
แต่หมอใส่ใจตรงนั้นไหมน้องอยากได้แค่สี่ร้อยแต่หมอบอกน้องสาวหมอหมอว่าห้าร้อยเถอะ
ใช่ค่ะ
นึกถึงว่าทำแล้วสกาย พอใจไหม
พอใจมาก
ภูมิใจอ่าภูมิใจใช่ไหม
ค่ะ
อยากบอกต่อไหม
อยากบอกต่อตอนนี้ก็บอกเพื่อน
ภูมิใจพอใจอยากบอกต่อนั่นแหละคือกำไรของหมอสิ่งที่หมอต้องการคือแค่นั้นเองแล้วทำแล้วสกายมีความสุขภูมิใจปลดล็อกแก้ไขปัญหาในชีวิต ทำแล้วแฟนขอแต่งงานทำแล้วแฟนบอกว่าฉันเองเองหนึ่งปีนี้เธอไม่ต้องทำงานสกายมีความสุขในฐานะที่เป็นคนไข้หมอหมอก็มีความสุขไปด้วย
ค่ะ
นั่นแหละคือสำคัญที่สุดแล้ว เชื่อไหมว่า คนแบบสกายเยอะมากที่เป็นแบบนี้ ที่มีปัญหาแบบนี้นะแต่ไม่ใช่คนจะโชคดีแบบสกายแบบนี้ แต่ปัญหาของสกายได้รับการแก้ไขแล้วมาเจอกับแฟนที่เขาพร้อมที่จะ support แล้วพอเราทำเรา เราดูเราสวยขึ้นเรามีเราน่าดึงดูดขึ้นเขารักเราอยู่แล้วอ่ะเขาก็ยิ่งพร้อมที่จะทุ่มเทให้เราเข้าไปทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
มากขึ้น ถามอีกนิดนึงไซส์ห้าร้อยใช่ไหมครับที่ใส่นะตกลงน้องใส่ไซส์ห้าร้อยซีซี
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะดูเหมือนจะใหญ่นะ ใหญ่ไหม
พอดีตัวเลย ตอนแรกหนูก็แอบตกใจทำแรกๆแบบดูใหญ่มากมันบวมอะค่ะนะแต่คุณหมอก็บอกว่าแบบไม่ต้องกังวลเดี๋ยวมันจะยุบลง
อืม และเดี๋ยวมันจะยุบกว่านี้อีกเพราะนี่แค่เดือนเดียวเองแต่ขนาดว่ายังบวมอยู่นะ
ค่ะ
ยังชอบเลยอ่ะแล้วคิดว่าครบสามเดือนจะสวยขนาดไหนหนึ่งปี
ชอบ
หลักการทำเสริมหน้าอกของหมอคือว่าท่านนี่คือการผ่าตัดเสริมหน้าอกครั้งแรกมันต้องเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตด้วยสกายคิดว่าสกายต้องต้องเปลี่ยนใหม่ไหมเนี่ยต้อง
ใช่ ไม่เปลี่ยนแล้วค่ะ
เออใช่ไหมเนี่ย หนึ่งเดือนสวยสกายพอใจแล้วพอครบสามเดือนจะสวยกว่านี้ พอเข้าปีพอครบหนึ่งปีจะสวยกว่าตอนสามเดือนอีกในแต่ละปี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 ที่ผ่านไปมันจะสวยขึ้นเรื่อยๆและมันจำเป็นต้องต้องแก้ไขทำไมในเมื่อมันจะสวยขึ้นเรื่อยๆในแต่ละปี
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับแล้วมันก็ตอบโจทย์เราสักขนาดนี้ เนาะแล้วเจ็บไหมคนต้องถามแน่เลยว่าห้าร้อยเจ็บไหมเหมือนรถสิบล้อทับไหม
ไม่ไม่เจ็บนะคะ เจ็บแบบมันมันจะเจ็บแบบตึงๆแต่พอทนได้ค่ะ
อ่าพอทนนะนี่ขนาดอ่าเจ็บ ตึงๆแต่พอทนได้นี่ขนาดว่าใส่ห้าร้อยนะครับยิ่งไซส์ใหญ่ความรู้สึกมันก็จะมากขึ้นความรู้สึกตึงๆอะไรจะมากขึ้นแต่ถ้าไซส์เล็กกว่านี้มันก็จะความรู้สึกน้อยกว่านี้นอกจากเรื่องที่
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าแฟนดูแลแฟน take care แฟน บอกไม่ขอแต่งงานแล้วมีเรื่องอื่นไหมในเซอร์ไพรส์ในชีวิตในช่วงนี้
อืมช่วงนี้อะค่ะก็ก็
เพราะมันก็แค่หนึ่งเดือนเนาะหลังจากทำหน้าอก
รู้สึกว่าช่องทางการเงินนะคะก็ได้มากขึ้น
มีไหม จากไหน
จากเมื่อก่อนก็หนูก็แบบมีขายของออนไลน์บ้างแล้วก็
อ่า
แบบเหมือนเป็นเอเจนต์นะคะเป็นนายหน้าแบบช่วยโปรโมทบ้านหนูก็จะหนูรู้สึกว่าแบบลูกค้าก็เข้ามาเยอะ
ขายบ้านใช่ไหม อ่า คือช่วยเรื่องงานด้วย
ใช่ค่ะ
อืมไม่ใช่แค่เรื่องความรักอย่างเดียวนะครับบางคนคิดว่ามีหน้าอกช่วยเรื่องความรักอย่างเดียว ช่วยเรื่อง
เหมือนกับเปิดประตู
เรื่อง
<chuckles> เหมือนกับเปิดประตูซับอะค่ะเวลาหนูก็ไปคุยกับลูกค้าอะไรอย่างงี้ก็แบบเอแบบพวกลูกค้าต่างชาติอะค่ะแล้วเขามาเช่าบ้านในภูเก็ต
อืม อืม
ใช่รู้สึกโอเค
อืม
ค่ะ
จริงๆมันไม่ได้เป็นเรื่องของว่าเขามองเราแล้วเขาอยากจะคิดอะไรไม่ดีกับเรานะครับเพียงแต่ว่าพอเรามีหน้าอกนะ เราก็มีบุคลิกภาพที่ดีใช่ไหมความเป็นผู้หญิงมากขึ้นความดึงดูดมากขึ้นงั้นคนอยากจะมาพูดคุยมันก็มากขึ้นโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องธุรกิจการงานมันก็มากขึ้นตามไปด้วย
ค่ะ ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแผลสวยมากเลยค่ะ แผลเล็กมากแล้วก็
เล็กมากเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนรอยแผลเป็นก็ไม่ค่อยเยอะค่ะมันก็จะจางใช่
อืม รอยไม่เยอะ อ่า โอเคแผล
แผลเล็กนิดเดียว
ห้าร้อยแต่แผลเล็กนิดเดียว
ห้าร้อยซีซี ค่ะ
ขอบคุณน้องสกายมากนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ให้กับทั้งแฟนเพจของ
ค่ะ
โควิด Clinic เลยแล้วก็ iNoble Clinic นะครับมันคนมีปัญหาแบบสกายมีเยอะแต่คนที่แบบโชคดีแบบสกายอาจจะไม่เยอะถ้าคุณอยากเป็นคนที่โชคดีแบบสกายก็ เข้ามาปรึกษาได้นะครับ ขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจริงๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์เพื่อนๆได้ดูและอย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปที่น่าสนใจจากเราโควิดคลินิกนะครับและก็ iNoble Clinic สำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ